สวัสดีครับเอ็มร้อยลี Channel ครับกับที่พักราคาหลักร้อยครับวันนี้มาอยู่ที่อำเภอเมืองครับจังหวัดน่านครับแล้วก็ถือโอกาสนะครับทำรีวิวห้องพักนะครับให้กับเพื่อนๆนักขายนะครับหรือว่านักเดินทางนะครับที่เดินทางมาที่จังหวัดน่านนะครับแล้วหาที่พักรถนะครับเริ่มต้นเลยนะครับที่ที่จอดรถก่อนนะครับตรงนี้มีที่จอดรถในร่มนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องว่าตอนนี้มันมืดแล้ว ทุกครั้งนะครับที่ผมมาจังหวัดน่านนะครับผมก็จะมาพักที่โรงแรมนี้นะครับเพราะว่าผมชอบจอดรถแบบข้างห้องแบบนี้นะครับและนี่คือบริเวณในห้องนะครับเพื่อนๆนะครับอยู่ใกล้ๆกับวัดภูมินทร์ไม่ไกลมากนะครับที่นอนที่นี่ไม่ต้องบอกเพราะว่าผมเข้ามานอนบ่อยนุ่มครับมีปลั๊กไฟหัวเตียงให้หนึ่งจุดนะครับ ทีวีนะครับมีโต๊ะกินข้าวให้นะครับ ตู้เย็นเป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะครับ ไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะครับ ห้องน้ำกว้างขวาง นะครับน้ำแรงไม่ต้องเปิดนะครับเพราะว่าผมมาที่นี่บ่อยมากนะครับ น้ำแรงนะครับ ห้องกว้างที่จอดรถสะดวกสบายถ้าเพื่อนๆมาที่นี่แล้วจะหาของกินเนี่ยออกไปประมาณสองร้อยเมตรครับ เพียบเลยเหมือนถนนคนเดินเลยแต่มันไม่ใช่ถนนคนเดินครับมันเป็นพวกร้านอาหารร้านข้าวร้านอะไรขนมข้าวต้มเพียบไปหมดโอเควันนี้ไม่มีเอ้ยลืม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 เรื่องระบบล็อกเพื่อนๆดูก่อน หนึ่งล็อก สองล็อก สามล็อกครับผมแอร์เป็นแอร์มิตซูครับแอร์ใหม่ แล้วก็จอดรถแบบนี้เลยเพื่อนๆเนี่ยผมชอบจอดรถแบบนี้ไง เพราะว่า มีหลังคา แบบนี้มันทำให้แบบของหลังรถผมเนี่ย มัน ไม่ต้องกังวลน้ำค้างกังวลเปียก โอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เดินทางนะครับมาที่จังหวัดน่านนะครับแล้วยังหาที่พักนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักในการพักรถนะครับหรือเพื่อนๆจะมาวิ่งงานที่น่านนะครับยังไม่รู้จะพักที่ไหนนะครับผมแนะนำที่นี่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าที่จอดรถสะดวกสบายแล้วก็อยู่ในใจกลางเมืองเลยหาของกินง่ายครับแล้วก็สะดวกด้วยนะครับโอเคยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับยังไงฝากกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับแล้วจะมารีวิวที่พักราคาหลักร้อยให้เพื่อนๆชมอีกเยอะๆนะครับสวัสดีครับ